ขอปูค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ
ขอโชคขอลาภปูค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญ พารวยค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ต่อหน้าปู่พิบูลนะคะ มากราบปู่ขอปู่ธรรมดาเพราะว่าเช้าวันไหนออกเขาสิมาทุกมื้อนะคะเนาะ
72 เอาให้บ่
ค่ะ
มาทุกวันก่อนหวยออกนะคะ
ได้ที่
ค่ะ
ก็มากราบปู่นะคะ
เอาซื้อใส่ก่อน
มาขอหน้าที่การงานมาขอทุกอย่างละมา
32 นี่
อันนี้กับปู่เนาะมื้อนี้ก็สิมีถูกเนาะค่ะ
ค่ะ หาแนวใดดีก็ขอปู
อ่า
เนาะค่ะ
แล้วก็เลขสองตัวกลับด้วย
นี่มื้อนี้ก็สิมาด้วยขออันนี้นะคะมื้อนั้นเฮามาเนาะ
ค่ะ พี่แต้มหนึ่ง
เฮาจุดได้พี่แต้มหนึงเนาะ
พี่แต้มหนึ่ง
แต่ว่าโตหนึงที่มันเป็นเหมือนขีดเนี่ยเฮา
เลขหนึ่ง
บ่ให้เห็นเนาะ
หนึ่ง
บ่เป็นหนึ่งบังสิ
จ้าเฮาก็ยังบอกกันอยู่
ค่ะ แต่ว่าเป็น98มื้อนั้นงวดนั้นได้ออก99งวดมานึงเฮาบ่ได้มาเนาะเฮาค่าอย่าง
แม่น มา
ค่ะแต่งวดนี้ก็มาตามให้
ได้
FC ค่ะเดี๋ยววันนี้จะจุดธูปให้ดูค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวหลักกับไฟเฮาเดี๋ยวบัด
นี่
เดี๋ยวรอดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าปู่จะให้เราตัวไหนนะคะ
ค่ะ รุ่นไปน้ำกันเนาะค่ะ
ค่ะลุ้นไปนำกันนะคะใจบุญกำลังจุดธูปนะคะ
ขอเทียนน้ำเนี่ยมัน
โอ้ จังไดงั้น
เดี๋ยวจ้ะ
สองอันบ่หอันหนึ่ง
อันเดียวจ้ะ
น้องบ่อยู่แหมน้องสิเอาไปให้จังได
ติดปะ
แบบใช่แล้ว
ติดแล้ว
โอเค
ตัวละเท่าใด
ค่อยลุ้น
เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ
เลขธูปไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มื้อนี้สีแดงจ้ะ
แอดค่ะ
ค่ะ
แบบมันเล่นเป็นบ่ค่ะ83
มันเลยดิ
มันค่ะ
พี่เดี๋ยวน้องส่งบิลไปพร้อมโอนตัง
ค่ะคือจังสี่ได้อค่ะ
เดี๋ยวน้องไหว้พระอยู่
ตัดหน้าตัดหลังเลยได้อค่ะเด้อ สะเพิ่นใหายมา 839ค่ะเพิ่นบ
สาม
แปด
อกให้ตัดหน้ากับตัดหลัง
เมื่
839
อกี้ไปไหน 068ไม่ใช่ของ60นะจ๊ะพี่
ค่ะ มันออกข้างหน้า
กับ17
เพิ่นว่าให้วิ่นมาทางนี้นั่นแน่
อันละคนเดียวเป็นบ่คนเต็มวัดเพิ่นเลยเด้พี่
แต่ล่างตัวเดียว
ติดตามเลยเด้อพี่เด้อ
แต่ข้างล่าง 32
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว 32 32เขาก็เอาว่าได้แต่ว่าเขาว่าซื้อเงินสดเขาได้อยู่
อ๋อ 32ก็อันบอกว่าเด็กอาจารย์ไม่สุดยอดค่ะ
จ้า
นึกว่าติบ่อันแหม
เนาะ
เดี๋ยว ไหว้พระขอพรแล้วสิส่งบิลให้เจ้ามือเอาเงินล้านไปเงินสด
เป็น
เนาะพี่เนาะ
ถ้าเป็น23นี่แห้งสวยเลยเด้อ3อยู่หลักหน่วย
มื้อนั้นหนูเจียงเอา7 ใส่บ่เดี๋ยว723
ค่ะใจบุญไปเสร็จ
เอาโลดตัวนี้ก็อย่าลืม
เพราะว่า 11เด้
แมนเซเว่นอีเลเว่น
ค่ะ
เอาบัดนี้เราก็ไปจุดราคาเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะเอาไปปักเนาะ
ค่ะ
ค่ะไปปักมอง
ใจบุญจะไป ปักธูปแล้วนะคะ
ฟังนี่ก็ได้เฮาฟังขวามือเพราะว่าตั้งงานเพิ่นปักแล้ว
ค่ะ
เขาปักทางนี้ตรงนี้เนาะค่ะ
รูปเนาะ
ค่ะ
ฮัลโหลเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเราโทรกลับ ได้ไหม
อดใจรอแป๊บนึง
เออเดี๋ยวเราโทรกลับเราไหว้พระอยู่แป๊บนึง โอเคเพื่อน
รอไปด้วยกันค่ะ คิดว่าเมื่อนี้แตกอีกค่ะท่านผู้ชม แตกทั้งบนทั้งล่างอีกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ในส่วนที่เจ้าของซื้อเด้
ค่ะ
<laughs> ในส่วนที่จะขอ
FC ก็ให้แตกคือกันนั่นล่ะค่ะเพราะว่า
FC ก็แตกน้ำกันค่ะ รับโชครับชัยไปน้ำกัน
โตเดียวกันโตเก่ากันค่ะ
แม่นค่ะ แต่เป็นหยังคือจะอิดจะอิดน้ำ71 71เลยแท้
71 72 27ใส่ไปโลดค่ะ
ค่ะ ทั้ง96กับพอง096เดี๋ยวค่ะรอแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม
จะมาแล้วตัวแรก
เอาขึ้นใหม่เร็วแท้
อ๋ออย่างรวดเร็วทันใจเลยค่ะ
เนาะ เมื่อนั้นตัวสิใหม่
จะมาแล้วตัวแรก
ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะ
ค่ะรวดเร็วทันใจค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็น่าดูหน้าแอดมินไปก่อนนะคะ ดูหน้าแอดมินแต่ละช่องไปก่อนนะคะ
เซียนน้อยพารวยค่ะ
ค่ะ
เพจเซียนน้อยพารวย YouTube กะเซียนน้อยพารวยคนนำโชค ค่ะ
เหมือนอะไรเหมือน6
ไหนโอ้เลขหกมาก่อนเลย
ใช่ไหมยังไม่ใช่
ใช่ไหม
ยังบ่เห็นฮูเซียนน้อยพารวยมีบ่
อย่าให้ใหม่เบิดทุกตัวแล้วจังสิไปจึ้งเที่ยเดียวเนาะแม่เนาะ
ก็ได้ YouTube เซียนน้อยพารวยแล้วก็ขึ้นไปกดซ้ำมอง
6 69 หรือเปล่า
คนนำโชค
ถ้าเป็น69จะดีมากเลย
ตึบตึบตรงกับใจบุญฟัน
6แล้วครับท่านผู้ชมตัวแรก 6ค่ะ
เห็นบ่
หกมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวให้ไหม้หมดก่อนนะ เดี๋ยวใจบุญจะเอาไปจึ้งให้ดู
แม่นค่ะกดซ้ำสิก็ได้ โอ้ลืมบอกลืมกดติดตามเนาะ
โอเคติดตามแล้ว
กระดิ่ง กระดิ่ง
จ้ากดแล้ว
มื้อนี้น้องใจบุญกระจับอันลอตเตอรี่ให้แม่เนาะค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็นี่ก็ช่องใจบุญพารวยจ้ะ
ใจบุญพาโชค
โอ้ยใจบุญพาโชค
มื้อนี้น้องใจบุญจับลอตเตอรี่ให้หนูแม่ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งดูไปคุ้มดึงเอาแต่ตัวนี้ให้คล้องพารวยกับ
คลองพันด้วยกัน
71 ด้วยกันค่ะ
ค่ะ71เหมือนกันค่ะ
นี่ น้องใจบุญไหม
อันมักเล่ากะ
งวดเมื่อกี้นี่บ่มี 71หนู
เบิ่งเด้อเล่นเล่าเด้อ
นี่ค่ะน้องใจบุญจับลอตเตอรี่ให้
บอกว่า จับไปหนูเนี่ยบ่มีบ่มี
เห็นบ่ล่ะ
แม่คองนะคะ
ว่าซั่นเพิ่นว่า
บอกเบิ่งของเซียนหน่อยเด้อ
แต่งวดนี้แม่
นี่น้องใจบุญ
เซียนน้อยพา
ถามว่าถูก
นะคะจับให้
รวยหวยเล่า
บ่ลูก
71นะคะ
ถูกว่าซั่น
อันใดราคาวันนี้ของเรา
ลองเบิ่งเด้อค่ะเลขตัวเก่าสามารถออกได้อีกเนาะค่ะ
นี่ล่ะใจบุญ ใจบุญ
มีหลายตัวเนาะที่น้องใจบุญบ่จับเนาะแต่น้องใจบุญจับแต่ตัวนี้
เลือกจับที่
เรียกจับ
71ค่ะ
ที่71
มี3ชุดเนาะ
ค่ะ
มี3ชุดให้แม่2แล้วก็ให้ใจบุญ1
ให้แม่คอง
ค่ะ
คือบ่ขึ้นว่าซั่นใจบุญ
ใจบุญพาโชคเห็นไหมจ๊ะ
เออมันคนละอันละซะ
ค่ะตัวเลขมา6แล้วนะคะเลขทูป
6งามบ่
6 งามงามว้า
คำว่าตรงก็ 6 เก่าดู
ว
จะบ่ดีใจเลยโดดเลยมันถูกเลย
โดดเลย
เพราะว่างวดไหนมา
วันนั้นก็ได้98นะคะ
ค่ะ
ออก99นะคะ
ค่ะแต่ไปออกเลขลาวด้วยนะคะวันนั้น
โอเคติดตามไปเด้อ
เออแมน 98ออกเลขเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็มาออก
ขอบคุณค่ะติด
กดติดตามให้ด้วย
เอาเพจใดเพจใด
อันนั้น ครองพารวย
ค่ะอัน YouTube ค่ะ
อะไรคะ
คลองพารวยค่ะ
อันนี้ก็พี่
คล้อง
อีแม่อีแม่กด
คลองพา
ข้อ
ให้เป็นไง
รวย
คุ้ยออ่างงองูแล้วก็พารวยตาเด็กคลองพารวย
ตัวที่สอง
นั่นน่ะ
เอามันก็บอกคืนละ
พี่ว่ามันเบิ่งให้เพิ่นดูพี่ว่า
มาค่ะ
เอาห้าสิแข้งไปทาง
ขึ้นมาจ้ะ
มื้อนี้ก็โชคดีค่ะมาพอ PFC เนาะค่ะมาจากแต่กับพี่
แข้งไปที่
น้องหาน
มาจากหนองหานค่ะท่านผู้ชมไม่เคยมาแต่ว่ามาถูกเนาะค่ะ
นี่
อ๋อไม่มีลายมือใช่ไหม
ตัวที่สองอย่าว่าเด้อเก่าอย่าว่าเด้อ
หัวมนๆนะคะ
เลขขึ้น
ใช่
ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวหนูไปขอรุ่นก่อนเดี๋ยวให้ใหม่หมดแล้วหนูสิจับให้เบิ่งนะคะ
โอเค
กดกระดิ่งด้วยเราจะแจ้งเตือนนี่มีหมด ค่ะ
แมนค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะบ่
บ่ศูนย์กับเก้าแล้วอะ
อ่ะมาแล้วตัวที่สองค่ะ
ลุ้นลุ้นเลยลุ้นเลย
หนูฝันว่า
ว่า
อาจารย์มาเฮ็ดน้ำมนต์ให้169เด้อ
รู้จัก
หนูไม่ตรงกันเนาะ
เก้าอีหลี
ว้ายอย่าว่าเด้อเด้อซื้อไว้แล้ว ว้าย อย่า เก้าค่ะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยหนูก็ดีใจแห้งแท้
อิงยากยากเอากล่องไปให้นะคือวันหนึ่ง
69งามมากเลย
เนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งมาสั่น
หนึ่งเอามานี่แล้ว
หนึ่งเอามาใส่กัน
เบิ่งตัวสุดท้ายแน่ หนึ่งให้เด้อปู่ถ้าปู่อยากให้ลูกหลาน ได้โชคกันละแต่มาขอปู่ปู่ก็ ปู่ให้98ออก99นี่ให้69
ไอ้เซียมซีเฮาไปได้93
193แล้วเหรอพี่สัน
เนาะ
เขาได้หนึ่งมาหนึ่ง
มาอยู่ทางนี้นะ
93กระดัง
อืม
ติดต่อ
เดี๋ยวอดใจรอแป๊บนึงค่ะท่านผู้ชม
ไม่ใช่เลย
ถ้าเลขออกมาหนึ่งใจบุญจะกรีดเลยเอ้าเก้าบ่หนึ่งกับศูนย์หนูถือคือเก่าหนูอันนี้คือเก่าค่ะท่านผู้ชม
เอาหนูจะลองมาสิลูกหนูไปซื้อ
096ตามที่ใจบุญลงทุนใจบุญซื้อ196 096ค่ะ
หนูลุ้นน้ำไม่ดีผู้ถามให้รถกระถาต่อไปเลย
อันนี้คือเลขชอบส่วนตัวเด้ หนึ่งน่ะ
เป็นตัวไหน
หาสักคนค่ะ ข่าวโศกก่อนเข้าไป
เออได้หนึ่งอีหลี
โศกก่อน
วันนั้นก็เจ็ดแล้วมันตัวเดียวกันคือเก่า
แม่น
เนียนอันเจ็ดกับอีกก็งามอีก
เนาะ7 9เขียนนั่นแหวนไต6 9 7 9
ว่ะ โอเค
คือไม่เห็นชัด
เออ
หรือว่าปู่สิให้แค่สองตัว
ผู้ให้สองตัวบ่ตัวที่สามก็บ่เห็นบัดนี้
ตัวที่สามบ่นั่นเลย อ่ะ
บ่
มันจะได้เห็นมั้ง
เบิ่ง
เดี๋ยวรอบองค์กรปฏิปต่อมันจะได้ใหม่หมดเด้ เมื่อนั้นปูไก่สองตัวดิ
แม่นตัวที่สามผ่าน
อันตัวที่หนึ่งบ่เห็นก็สิมีหยังก็ศูนย์ไง
อืม
096ไง
เอาศูนย์ให้หนึ่งแทนตัว
เนาะ
เท่านั้นจะเพิ่น
หก
ฮะ
หก
6 9 6
วันนั้นจำได้ไหมที่หนูฝันเห็นตาเรืองผูกคอแล้วก็เรียกรถวีวอมาเอา
เออ
มันออก669
อืม
อย่าตามค่ะได้สองตัวหนูกับพ่อใจแล้ว
แต่ว่าตรงนั้นหัวมันออกเนาะแต่ว่าคือจะเป็นศูนย์เนี่ย
หกนั่นน่ะ696เด้อค่ะท่านผู้ชมซื้อเอาเด้อค่ะ มื้อนี้ปู่ให้โชคแล้ว เห็นบ่หกแล้วนะพี่ก้องหรือห้าวะ
หกคักเนาะ
เอามันแน่ก่อน
เหมือนหามากกว่าที่พี่ก้องมึงดีๆเด้อ
มันแน่ก่อน
ยังหมดยังไม่สรุปค่ะแต่ว่า69ชัดมากค่ะ หาคัก
แม่นบ่
หา หาหรือหกหกนั่นน่ะ
รุ่นรุ่น
แต่69นี่ก็ตรงใจพ่อแห้งแล้วนี่
เดี๋ยวกำลังอันนั้นละ
หกค่ะ
หก
696ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งจังหนึ่งก็เป็น695เนาะ
แบบใดแบบใดหมดไป
พี่ว่าเบิ่งดูล่ะ
มาเบิ่งค่ะ
ว่ามัน696แล้วเนาะ
เลขหกเอาเลขห้า
หกมันน่ะ ตัวสุดท้าย
69
ห้าก็ได้เนาะพี่เนาะ
อืม
696ละไปเนาะ เป็น
695 696
เนาะ เป็นเครื่องหากับวางตัวสุดท้าย เอา FC ลองพิจารณาซอยกันเบิ่งค่ะ
เอาคือว่าจั่งซั้นเนาะปู่
คือว่าให้เห็นชัดๆแน่
ปู ให้ชัดแล้วเด้ก็คือ69ไงพี่
ตัดออกโลดตัวนั้นเราเอาแต่ 69
เนาะเนาะหนูก็ว่า
แม่ แต่ 69เนาะ
สาธุ
แม่บอก